รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณเขาเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเขาบอกตอนนี้พบแล้วเนี่ย10 คนก็มาจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยไม่ได้อยู่ในสถานที่กักตัวและก็ไม่ได้อยู่ในภูเก็ตด้วยนะฮะเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพบว่าการแพร่ระบาดของโรคสายพันธุ์อินเดียในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยโดยพบผู้เฉลี่ยที่ติดเชื้อเนี่ยกว่า 32% สำหรับในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยพบการยืนยันเนี่ยแต่ยังไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะพบว่าเป็นผู้ป่วย1รายผู้ป่วยรายนี้เข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้วในโรงพยาบาลอยู่มา5วันแล้วคุณส่วนสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยขณะนี้พบแล้วในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเพิ่มอีก4ซึ่งเดิมมีอยู่2เขาเดินทางมาจากชายแดนจังหวัดภาคใต้ส่วนกรณีของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามากับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยในส่วนของผู้ติดเชื้อนั้นเนี่ยขณะนี้ได้นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลและมีผู้สัมผัสใกล้ชิด1คนเข้าพักในโรงแรมส่วนที่เหลืออีก13คนเนี่ยขอเดินทางกลับประเทศฉันไม่เอาแล้วนะจาก UAE มึงมารู้ปุ๊บคือกลับปั๊บเลยกูไม่เอาไม่อยากอยู่แล้วนะและขอยืนยันว่าในการดำเนินการกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรนอกเหนือจากคนไทยที่ติดเชื้อ ก็สรุปคือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยแตกเรียบร้อยแล้วล่าสุดวันนี้โรงเรียนทั้งภูเก็ตถูกสั่งปิดหมดแล้ว เนื่องจากเชื้อโควิด -19 เรียบร้อยหาดทรายกระจุยกระจายไปหมดแล้วนะไปอุตส่าห์ไปถ่ายรูปซะสวยเชียวไปทั้งคณะไปทั้งครม.เลยชิบหายหมดแล้วหาดทรายไม่เหลือแล้วและยังมีหน้าจะไปเปิดสมุยอีกภูเก็ตยังชิบหายขนาดนี้ไปที่ไหนชิบหายที่นั่น พูดอย่างนี้ได้ไหมนะจ๊ะ ชิบหายหมดเลยนะจ๊ะเนี่ยไปภูเก็ตก็ชิบหายทั้งภูเก็ตเลย นะจะไปเปิดท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนักท่องเที่ยวมันมีมาเท่าไหร่มันเยอะหรอมันไม่ได้เยอะเขาไม่เอาชีวิตเขามาเสี่ยงหรอกมึงแหกตาดูที่ว่าบ้านเราเมืองเราทุกวันนี้มันติดเท่าไหร่ยังไม่ได้ตรวจอีกเท่าไหร่เขาจะเอาชีวิตเขามาเสี่ยงหรอตูไม่มีหรอกนี่ไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะ แต่มันพูดแล้วมันมึดหมัดมันอึดอัดจริงๆว่าแบบเฮ้ย จริงๆอะสิ่งที่ควรต้องทำอะก็ต้องทำก่อน ไม่ใช่เอาสิ่งที่ไม่ควรต้องทำมาทำอันดับแรกเจ๊งอะครับอย่างเงี้ยอยู่ยังไงไปยังไงทำไม่ถูกแล้วประชาชนเราไปไม่ถูกแล้วล็อกอย่างเดียวแต่ไม่เยียวยาเนี่ยยังไง ใช้คำนี้ได้ไหมล็อกอย่างเดียวแต่ไม่เยียวยาเนี่ยล็อกก็ไม่ใช่ว่าล็อกเขินอายกลัวจะต้องเสียตังค์ แต่มันไม่มีตังค์ให้เสียไงประเด็นเอาไปผานมาหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับนะตอนนี้ระบาดไปทั่วต้องดูแลตัวเองขอบคุณครับ